บัตรสวัสดิการแห่งรัฐข่าวจริงวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกเจ็ดใครมีหกข้อนี้ได้เงิน สามพันแปดร้อยสามสิบ บาทดูเลยตัวคุณได้ไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดข่าวจริงนะครับในวันที่หนึ่งมกราคมหกเจ็ดเพียงคุณผ่านหกข้อนี้มีหกข้อนี้คุณจะได้เงิน สามพันแปดร้อยสามสิบ บาทนะครับจากที่ล่าสุดเลยผมได้ทำคลิปว่ามีคนได้เงินนะครับก็คือถ้าผ่านตามที่ผมบอกจะได้ สามพัน บาทแต่คลิปนี้เป็นอัปเดตล่าสุดจากคลิปนั้นนะครับว่าถ้าคุณมีหกข้อจะได้เงิน สามพันแปดร้อยสามสิบ บาทในคลิปนี้จะอธิบายทั้งหมดเลยว่าตัวคุณจะได้เงินหรือเปล่าแล้วจะทำให้คุณใช้เงินให้หมดเนี่ยจะทำยังไง ใช้เงินให้ครบ สามพันแปดร้อยสามสิบ บาททำยังไงไปดูครับข้อหนึ่งก็คือ คุณจะต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ดูยังไงว่าเป็นรุ่นใหม่ครับก็ง่ายๆครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ยจะใช้บัตรประชาชนในการใช้เงิน ต้องเป็นบัตรประชาชนรุ่นใหม่เท่านั้นนะครับหากว่าตัวคุณเนี่ยยังมีบัตรประชาชนแต่เป็นรุ่นเก่าต้องไปทำให้เป็นรุ่นใหม่นะครับโอเค อันนี้ก็คือในส่วนนี้โดยคุณจะต้องลงทะเบียนผ่าน ตรวจสอบคุณสมบัติผ่านแล้วก็อุทธรณ์ผ่าน คือหลายๆท่านลงทะเบียนผ่านตรงนี้เข้าใจได้แต่บางคนตรวจสอบคุณสมบัติไม่ผ่านก็จะทำให้ไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยต้องตรวจสอบคุณสมบัติให้ผ่านด้วยจากนั้นการอุทธรณ์ผล สำหรับหลายๆคนที่ไม่ผ่านในการตรวจสอบคุณสมบัติก็ไปอุทธรณ์ผลแล้วสามารถอุทธรณ์ผลแล้วจนผ่านคุณก็จัดอยู่ในกลุ่มนี้นะครับซึ่งข้อนี้สำคัญมากก็คือต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่โดยผ่านทั้งหมด นั่นเองครับนี่คือข้อแรก ข้อที่สองก็คือ เป็นกลุ่มที่ยืนยันตัวตนสำเร็จทันในกรอบของเวลา ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกหก ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก สำหรับรอบประกาศผลอุทธรณ์ผลเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกหก นั่นเองครับ อันนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับ คือจะต้องเป็นกลุ่มที่ยืนยันตนในกรอบเวลานี้เท่านั้นนะกรอบเวลา ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกหก ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม หกหก ก่อนหน้า ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาไม่เกี่ยวนะครับแล้วก็หลัง ถ้าคุณทำเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเป็นต้นไปหลังตรงนี้ก็ไม่เกี่ยวเหมือนกันจะเกี่ยวเฉพาะในกรอบเวลานี้เท่านั้นแล้วไม่พอถ้าคุณทำในกรอบเวลานี้หลายๆคนบอกว่าทำในกรอบเวลานี้ก็จริงแต่ คุณ ต้องดูตรงนี้ด้วยต้องเป็นรอบประกาศผลอุทธรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมเท่านั้นด้วยนะครับมันต้องเจาะจงแบบนี้หลายๆคนเนี่ยบอกว่าทำไม แต่ละครั้งเนี่ยทำไมเงินไม่ได้เลยมันเพราะว่าเรื่องนี้แหละครับเพราะว่าคุณอาจจะไม่ใช่รอบอุทธรณ์ผลของวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม เพราะว่าทำไมถึงเป็นรอบนี้รอบนี้เนี่ยเป็นรอบเดียวนะครับที่คุณจะได้เงินย้อนหลังเยอะที่สุด เยอะยังไงมาดูกัน ก็คือเป็นรอบประกาศผลอุทธรณ์นะครับสำหรับคนที่ยืนยันตนระหว่าง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกหก ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม หกหก รอบนี้เนี่ยคุณจะได้ใช้สิทธิ์ในมกราคมหกเจ็ดนะครับ แล้วจะได้ย้อนหลังเนี่ยเก้าเดือน ใน เก้า เดือนนั้นก็คือเดือนละ สามร้อย เป็นเงินซื้อสินค้า สามร้อยเก้า เดือน เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สองพันเจ็ด สองพันเจ็ด บวกกับเดือนมกราอีก สามร้อย เท่ากับคุณจะได้ย้อนหลังเนี่ยเก้าบวกหนึ่งเดือนก็คือ สิบ เดือน สิบ เดือนก็คือ สามร้อย คูณ สิบ ก็คือ สามพัน บาทนะครับที่คุณจะได้อันนี้นะครับสำหรับคนที่ผ่านตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอธิบายไว้ในคลิปที่มีคนได้ สามพัน ต้องผ่านอะไรบ้าง ถ้าคุณอยากจะดูละเอียดมากนะครับก็ไปดูหลังวิดีโอนี้ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สำหรับกลุ่มที่ เป็นกลุ่มอุทธรณ์ผลในที่ประกาศผล ยี่สิบแปด สิงหาคม เท่านั้นนะครับที่จะได้ในส่วนตรงนี้ครับ โอเค นี่ก็คือในส่วนของข้อที่ สอง คุณผ่านหรือเปล่า ถ้าผ่านยินดีด้วยครับ ต่อมาข้อที่สาม อันนี้คือการยืนยันตนนะครับ ก็ยืนยันตนที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกสได้หมด เป็นเอาบัตรประชาชนรุ่นใหม่ตามไปด้วยนะครับ เพราะว่า คือการยืนยันตนเนี่ยเปรียบเสมือนการที่คุณจะ เปลี่ยนบัตรประชาชนของคุณที่เป็นบัตรประชาชนธรรมดาเนี่ยเป็นบัตรประชาชนที่รับเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ได้นั่นเองครับ ก็คือ คล้ายๆกับจะทำให้เปลี่ยนให้บัตรประชาชนของคุณเนี่ยสามารถรับเงินโอนจากภาครัฐได้นั่นเองครับ โอเค ต่อมาข้อที่สามครับ รู้และจำรหัสพินได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาคุณไป ทำการยืนยันตนก็จะต้องสร้างรหัสพินขึ้นมานะครับ เมื่อคุณสร้างรหัสพินแล้วคุณต้องจำให้ได้ด้วย เพราะรหัสพินนี้ทุกครั้งที่คุณไปใช้จ่าย ไม่ว่าจะ อะไรนะครับ เงินอะไรต่างๆ คุณจะต้องใช้รหัสนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้และลืมเนี่ย ก็จะทำให้ใช้บัตรไม่ได้นั้นเนี่ยการจำรหัสพินเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับจำให้ได้ตั้งให้ง่ายๆ แล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปพอดีพอดีนะครับ เพื่อจะสามารถจำได้และจะได้สามารถจ่ายเงินได้นั่นเองครับ นี่คือข้อสาม ข้อสี่ มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ทำให้ใช้เงินได้ตรงนี้ผมก็บอกทุกท่านแล้วนะครับ ก็คือต้องมีบัตรประชาชน รุ่นใหม่ เพราะว่าบัตรประชาชนรุ่นใหม่เนี่ยเป็นบัตรประชาชนที่ อย่างที่ผมบอกสามารถที่จะรับเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ได้นะครับ ซึ่ง คนที่ได้จะต้องเป็นคนที่ผ่านเท่านั้น ถ้าเป็นคนทั่วไปที่ไม่ได้ผ่านสิทธิสวัสดิการก็จะไม่มีเงินเข้าบัตรประชาชนนะครับ จะต้องเป็นกลุ่มที่ผ่าน ซึ่งเขาดูยังไงว่าผ่านก็คือ คุณต้องไปยืนยันตน แล้วมันสำเร็จก็ผ่านก็คือผ่าน ลงทะเบียนผ่าน ตรวจสอบคุณสมบัติผ่าน ยืนยันตนผ่านนะครับ หรืออุทธรณ์ผ่านนะครับ แล้วก็มายืนยันตนผ่านตามนั้นครับ นี่คือข้อที่สี่ ข้อที่ห้าครับ เป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ที่ใช้สิทธิ์ครั้งแรกในเดือนมกราคมหกเจ็ดเท่านั้นที่จะได้นะครับสำหรับรอบประกาศผลอุทธรณ์เมื่อวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมหกหก กลุ่มนี้เนี่ยสำคัญมากต้องเป็นกลุ่มที่ใช้สิทธิ์ครั้งแรกมกราคมหกเจ็ดนะครับถ้าคุณไม่ไม่ไม่ใช้สิทธิ์ไม่ได้กลุ่มนี้ไม่ได้กลุ่มที่ใช้สิทธิ์ครั้งแรกในมกราคมหกเจ็ดก็จะไม่ได้นะครับนี่คือข้อห้าสำคัญ แล้วข้อสุดท้ายสำคัญ ที่สุดครับคือข้อที่หกคือรู้ว่าเงินแต่ละชนิดที่ได้เนี่ย คือวิธีใช้เนี่ยแตกต่างกันนะครับคือเงินที่คุณได้ทั้งหมดรวมยอดเนี่ย สามพันแปดร้อยสามสิบ ใช้ต่างกันนะครับผมจะบอกวิธีใช้เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับนี่ถ้าคุณผ่านหกข้อนี้ คุณก็จะ ได้เงินแล้วก็ใช้เงินได้ครบ สามพันแปดร้อยสามสิบ ครับ โอเค เรามาดูกันก่อนวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งนี้ครับก็คือคนที่จะได้เนี่ยคือคนที่ใช้สิทธิ์ครั้งแรกในมกราคมหกเจ็ดที่ผมบอกจะได้เงินย้อนหลังนะครับ ก็คือเก้าเดือนบวกหนึ่งนี่ตรงนี้ นี่คือเดือนย้อนหลังย้อนหลังแต่เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะครับเก้าเดือน นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าเดือนบวกกับเดือนมกราอีกหนึ่งเดือนเป็นสิบเดือน สิบเดือนตรงที่นี้ครับ ก็คือ สามร้อยคูณสิบก็คือ สามพัน บาท นั่นเอง โอเคนี่ก็คือได้ สามพัน แล้วนะต่อมาในวันที่หนึ่งเช่นเดียวกันคุณจะได้เงินเป็นวงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มแปดสิบ บาทต่อคนต่อสามเดือนซึ่งในที่นี้เนี่ยก็คือขึ้นเดือนเป็นของมกรากุมภามีนาคุณจะได้ใช้นะครับในสามเดือนนี้ก็คือหนึ่งในนั้นก็คือเดือนมกราด้วยแปดสิบ บาท ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องไปใช้ในก๊าซหุงต้มนะครับ แล้วก็อันที่สามคือวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ก็จะนำไปใช้ในที่ไหนก็ได้ครับที่เป็นขนส่งสาธารณะไม่ว่าจะเป็นขสมก บขส บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เอ อาร์ แอล นะครับ Airport Link หรืออะไรต่างๆคือที่ไหนที่เข้าร่วมได้รถสองแถวหรือรถอะไรที่เข้าร่วมได้รถไฟนะครับรถเอกชนรถอะไรต่างๆเรือโดยสารถ้าใช้ได้ อย่าลืมบอกสมมุติว่าคุณไปเดินทางอะไรที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยอย่าลืมบอกกับพนักงานที่เขารับซื้อตั๋วนะครับว่าถามเขาดูว่าสามารถใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการได้ไหมถ้าใช้ได้คุณก็อย่าลืมที่จะใช้เพราะว่าตรงนี้จะช่วยคุณนะครับ ก็ทำให้คุณได้ใช้เงินให้ครบนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยยอดทั้งหมด ก็คือ สรุปเงินที่ได้รับนะครับทั้งหมดก็จะเป็น สามพัน บวก แปดสิบ บวกกับ เจ็ดสิบห้า เท่ากับ สามพันแปดร้อยสามสิบ บาท ที่คุณจะได้แต่อย่างที่ผมบอกคุณต้องรู้วิธีใช้เงินซึ่งก็คือเงิน สามพัน เนี่ยคุณก็ต้องใช้ไปซื้อสินค้าร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านที่เข้าร่วมโครงการนะครับก็ต้องพกบัตรประจำตัวประชาชนของคุณไปทุกครั้งที่ไปใช้เงินนั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนของข้อนี้วงเงินข้ออันที่สองเนี่ยเงินที่เข้ามาแปดสิบเนี่ยก็ต้องไปใช้ในร้านที่เข้าร่วมนะครับก๊าซหุงต้มก็ต้องไปหาร้านที่อยู่ในบริเวณใกล้บ้านคุณนะครับแล้วก็ใช้ตรงนี้ซึ่งมีแปดสิบบาท ต่อสามเดือนแล้วก็เงินค่าเดินทางตรงนี้คุณต้องหาโอกาสไปสมมุติว่าคุณเดินทางที่ไหนก็อย่าลืมพกบัตรประชาชนของคุณนะครับเอาไว้แล้วก็ไปใช้เงินในส่วนตรงนี้ครับก็เจ็ดร้อยห้าสิบบาท สามารถเอาไปใช้ได้นะครับแต่ใช้เฉพาะการเดินทางเท่านั้นนะครับแต่ละเงินเนี่ยจะใช้แตกต่างกันออกไปซึ่งผมบอกถึงบอกไงครับว่าถ้าคุณรู้วิธีใช้เงินก็จะสามารถใช้เงินได้ครบ ทุกบาทก็คือทุกสตางค์อย่างตามที่นี้ก็คือ สามพันแปดร้อยสามสิบ บาทนั่นเองครับ นี่ก็คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ถ้าไม่ได้เพิ่มเติมจากนี้ผมจะนำฝากทุกท่านก่อนใครสำหรับวันนี้สวัสดีครับ